สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้รายการผีบ้าพาแซ่บก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูก้อยขมสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ มาเบิ่งว่าบ่าวตุ๊สิเฮ็ดแบบใดนะครับ เบิ่งว่าสิเฮ็ดแซ่บบ่ ท่ามกลางบรรยากาศวังเวงวังเวงครับพี่น้อง นี่ ใส่เลือดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องแก้คาวก่อนครับ มันต้องมีแนวแก้คาว แก้คาวเนาะ เนื้อหลายเติบอยู่ครับมื้อนี้ ใส่ดีไปครับ โอ้โห ฟง ขมๆเลยครับวันนี้ เอาละ เมนูก้อยขมพี่น้อง เอาปรุงก่อนเลยครับ ข้าวคั่ว พริกป่นคั่วเองครับนี่ หอมๆครับ เผ็ดๆ ผงชูรส นี่ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรส ข้าวคั่วครับ คั่วเอง หอมๆ น้ำปลา น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่หลายครับ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเลือดกับดีเขาผสมน้ำปลามายังครับ เดี๋ยวมันสิเค็มนะครับ โอ้ย พี่น้อง ที่เฮาใส่เครื่องปรุงก่อนเนี่ย เพราะว่าถ้าเราใส่ผักไปเลยนี่ คนไปคนมาเที่ยสิได้รสชาตินะครับ ผักมันสิเละก่อนนะครับ โอ้โห กลิ่นข้าวคั่ว หอมห่วยๆ พี่น้อง ยอด ขมอำลำ พริกบ่พอ มันต้องเผ็ดๆ พี่น้อง เมนูดิบ กินดิบนะครับ มันต้องเผ็ดๆ บ่เผ็ดบ่เป็นตากิน ข้าวคั่ว บรรยากาศก็วังเวงวังเวงพี่น้อง เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่ ถ่ายคลิปอยู่ผู้เดียวนี่ ลูกผีบ้า เมียผีบ้าก็บ่มาครับ ผีบ้าพาแซ่บ โดยบ่าวตุ๊ครับพี่น้อง แอปสีฟ้า บ่าวตุ๊แฟมิลี่นะครับ แอปสีแดง บ่าวตุ๊ JO2 นะครับ ขม นัวหน่อยหนึ่ง ได้ที่แล้วพี่น้อง ใบมะกรูด ใบมะกรูดลงเลย มีผักแกล้มนะครับ ผักปลูกเองก็มีครับ ผักซื้อก็มีพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามบ่าวตุ๊นะครับ นี่ล่ะ แนวดับคาวครับ ใบมะกรูดนี่สุดยอด บ่ใส่บ่ได้เด้ วันนี้เฮ็ดได้สามสี่จานนะครับ บ่าวตุ๊ ต้นหอมนะครับ อันนี้บ่แม่นเชฟกระทะฮ้างครับ ผีบ้าพาแซ่บเลยครับ อยู่กินแบบวิถีอีสานครับพี่น้อง แรงงานพลัดถิ่น อยู่นนทบุรีนะครับ ต้นหอมผักชี ผักชีนะครับ นี่ หน่อยบ่นี่ พี่น้องเอ้ย สุดยอด แดงจึ่งขึ่ง เดี๋ยว แก้คาวจักคำก่อน อ้าย มีแฮงยาวๆ บ่ได้เด้นี่ ว้าย พี่น้องเอ้ย สุดยอดแฮง ขมหน่อยไปนิดนึงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ได้อยู่ ได้แล้ว ได้แล้ว ว้าย นี่ เนี่ยครับ บ่าวตุ๊ผีบ้าพาแซ่บนะครับ ข้าวเหนียว พี่น้อง ใส่ข้าวเหนียวนำ นี่ ผักแกล้มเฮานะครับ ทั้งซื้อทั้งปลูกเองครับพี่น้องนี่ ใบบักตูมแขกครับ ปลูกเองนะครับนี่ ปลูกเองหน้าบ้านครับ นะครับ นี่ นี่ ยอดกระถินนะครับ มื้อนี้ได้ผักกาดหินมานำพี่น้องนี่ ผักกาดหินตลาดนัดครับ มา มาพี่น้อง แซ่บๆ บัดนี้ เฮ้ย คักแล้วบัดนี้ กินอ่างพี่น้องก่อน อื้อหือ สุดยอด ผักกาดหินบ่ได้กินโดนนะครับ สุดยอดอีหลี ข้าวเหนียวตลาดนัดครับเนี่ย ข้าวก่ำ ข้าวก่ำก็มีครับ คุยคำยังไง อื้อหือ เนาะ แนวแก้คาว แนวแก้คาว โอ้ย สุดยอดครับ มาพี่น้อง คุยคำใหญ่เลยนี่ ใบบักตูมแขกครับ ปลูกไว้สี่ห้าต้นหน้าบ้านพี่น้อง กำลังตอนอีกสี่ห้าต้นที่จะปลูกเพิ่มอีก เครื่องในลวกสุกนะครับ เครื่องในลวกสุก ดิบแต่เนื้อกับเลือดครับ เฮ็ดสูตรคล้ายๆสูตรเหนือครับ บรรยากาศวังเวงวังเวง อยู่คนเดียวเนาะ เมียผีบ้าลูกผีบ้าก็บ่มาครับ ถ่ายผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวครับ ยอดกฐินบ้านเฮา ที่จริงมีผักอีเลิศนะครับ บ่ได้เก็บมาผักอีเลิศ งามงามพี่น้อง นี่ผักยังบ่ทันได้กินนะ ผักกาดหินมันตะคั่นส้มครับพี่น้อง งามงาม แซ่บๆ นำกันครับ วังเวงวังเวง บรรยากาศ แซ่บๆ ขมหน่อยไปนิดนึงพี่น้อง อ๋อ ไปซื้อกินก็บ่คือเฮาเฮ็ดเองพี่น้อง เฮ็ดเองมันถืกใจกว่า เฮาเฮ็ดแบบ อยากเฮ็ดแบบสไตล์ของเฮาอะ เฮาเฮ็ดกินได้เลยนะครับพี่น้อง แซ่บ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวตูนไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวสิมีคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ เนี่ย เริ่มเผ็ดแล้วเด้อบัดนี้ แซ่บ มาพี่น้อง มันต้องแก้คาวสินะครับ มันที่เข้ากันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวตูนด้วยครับเด้อครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองกล้องเลยครับผม สวัสดีครับ